สนับสนุนรายการโดยแป้งดีเศรษฐีโชคแป้งค้าขายดีมีโชคลาภแป้งเสริมพลังทางบวกค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงวันแห่งโชคลาภลาภลอยนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งเหรียญโตๆขอให้มาอยู่ในพี่น้องนะคะทั้งแปดวันเกิดละค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะและก็พี่น้องคะป้าหมอได้ลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภไปแล้วเลขหน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะคะของพี่น้องในแต่ละวันเกิดฉะนั้นแล้วพี่น้องคะใครที่ยังไม่รับฟังรับชมเชิญค่ะพี่น้องค่ะนะดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนะใครที่ไพ่โชว์ออกมาแล้วก็ทำนายว่าไม่ค่อยจะมีโชคมีดวงก็เสี่ยงน้อยๆค่ะเลขไม่มีก็เลขหน้าไพ่นั่นแหละค่ะนะเผื่อได้ค่าขนมก็ยังดีค่ะพี่น้องค่ะยังไงแล้วก็ขอให้พี่น้องนะคะในแต่ละวันเกิดนั้นเฮงๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะและใครที่ยังคงที่จะต้องการดูดวงนะคะโชคลาภนะคะการเงินยังทันอยู่ป้าหมอจะดูให้อีกหนึ่งคืน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะเออนะคะยังทักมาได้อยู่นะคะโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะและก็ตัวเลขหน้าไพ่ในวันนี้ก็ไม่บอกเหมือนเดิมก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะไปดูซะนะคะเออจะได้ไม่เสียใจนะคะถ้าสมมุติว่าอ่าเลขจะเข้านั่นเองค่ะเอาละค่ะไม่เสียเวลามาดูดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าจะดีเยี่ยมนะคะในทุกเรื่องอยู่แล้วสำหรับราชินีถ้วยไหนไหมคะดีเยี่ยมอยู่แล้วราชินีถ้วยนะคะมาแล้วนะและก็เล็งเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาในวันพรุ่งนี้มีเงินกองอยู่จริงๆค่ะพี่น้องค่ะอย่าได้กังวลนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋านะในวันพรุ่งนี้อาอาจจะมีโชคมีลาภก้อนโตเข้ามาละนะคะนี่ได้ทำบุญได้แก้ไขปัญหานี่ได้จัดการให้เป็นสมถะสมดุลค่าใช้จ่ายหนี้สงหนี้สินเคลียร์ได้ทุกเรื่องละเด้อนะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะเออนะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะถือว่าแจ่มค่ะสุดท้ายแล้วให้ทักเรื่องอะไรหน้าพระจริงๆด้วยได้แก้ปัญหาได้แก้บนเออนะคะได้ทำบุญนี่อย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็บางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะนี่เรียนคอร์สสั้นๆก็ได้นี่อย่างนี้เลยนะคะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ดีหมดทุกเรื่องนะบริวารงานและก็เงินค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ส่วนเลขหน้าไพ่ให้ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะพี่น้องค่ะนะลงให้แล้วก่อนหน้านี้ค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆเด้อในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนอ่ารอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสรอการขยับขยายรอคำตอบอยู่นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำหรับเก้ากาถ้วยนะคะและก็นะคะเซ็งค่อนข้างจะเซ็งนะคะอ่าในบรรยากาศในวันพรุ่งนี้เริ่มเดือนใหม่อย่าเพิ่งเซ็งค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเซ็งในส่วนที่ได้รับไม่อยากจะรับเช่นได้เงินนะคะทำงานหนักๆได้เงินน้อยๆนี่ไม่อยากจะรับเศษตังค์เอาไว้งั้นนะคะหรือเซ็งในบริวารคนรักไม่ได้ดั่งใจแต่ว่ามีโชคมีลาภเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องวันจันทร์เจ้าขานะมีเงินเข้ามือค่ะราชินีเหรียญเริ่มเดือนใหม่พี่น้องวันจันทร์ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของการเงินแล้วค่ะนะใครที่ฝืดๆอยู่นะคะณตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องการเงินยังไม่ได้สิ้นเดือนแล้วยังเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ได้แน่ค่ะในวันพรุ่งนี้ นะคะเอออีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอีกใบหนึ่งค่ะอ่าอีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเงินจริงๆด้วยนะคะเงินจริงๆด้วยนะคะขายของก็ดีมีออเดอร์เข้ามารัวๆนะคะนี่อย่างนี้เลยเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดทุกเรื่องเลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าเด่นมากและก็ใครต้องการนะคะเออเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะลงให้แล้วก่อนหน้านี้นะคะอ่าเพื่อเป็นแนวทางในเรื่องของตัวเลขนะคะพี่น้องวันจันทร์เจ้าค่ะนะคะอ่ะขอพี่น้องวันจันทร์เฮงเฮงรวยรวยค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนนะเดินทางทำกิจทำการประสานงานนะคะติดต่อเจรจานะคะหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายหุ้นส่วนดีนะคะกัลยาณมิตรดีนะคะเออนะคะอุดมสมบูรณ์รวยนะคะเศรษฐีนีขึ้นนะคะเริ่มเดือนใหม่เป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะขึ้น Empress เนี่ยนะคะพี่น้องวันอังคารเจ้าขาเนาะดีมากนะคะบางท่านก็รอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานสามารถที่จะขยับขยายได้เป็นอย่างดีนะคะสุดท้ายมีโชคมีลาภค่ะรัวๆตบมือกับพี่น้องวันอังคารนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะแจ่มมากเลยค่ะพี่น้องวันอังคารเจ้าขานะทั้งราชินีและก็ The Sun มาคู่กันแบบนี้นะคะสบายใจได้นะคะนอนได้หลับพักผ่อนได้เพียงพอในคืนนี้นะคะแล้วในวันพรุ่งนี้ก็เจอเรื่องราวดีๆแน่นอนค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะพี่น้องวันอังคารท่านไหนที่ต้องการนะคะเลขหน้าไพ่นะคะไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภได้เลยค่ะนะคะออกให้แล้วนะคะพี่น้องค่ะออกให้แล้วเนาะว่าอย่างนั้นเอาละมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดูว่ายังเคลียร์งานไม่จบไม่สิ้นนะคะยังยุ่งในระบบงานไม่เป็นระบบยังไม่ลงตัวนะคะรวมถึงขัดแย้งกับบริวารหน่อยนึงนะคะเพราะฉะนั้นเคลียร์เข้าค่ะพี่น้องค่ะนะเคลียร์เข้าค่ะนะทุกอย่างนั้นแก้ไขได้ในวันพรุ่งนี้จะลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำยอดขายถึงภาระงานสิทธิ์นุ่นส่วนดีรวมถึงอาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะคะสำหรับสามถ้วยเนาะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะบางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไปทำกิจทำการไปทำงานนะคะย้ายถิ่นฐานอย่างนี้แล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนะคะออกไปแล้วเนี่ยเรามีคำตอบนะคะชัดเจนทุกเรื่องหรือไม่ก็การเป็นอยู่ดีขึ้นก็ออกไปมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงสิ่งที่นับถือครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องนะคะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคไม่บอกไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะอ่าบอกให้แล้วในคลิปนั้นคลิปเดียวค่ะพี่น้องค่ะคลิปเด็ดๆนะไปรับฟังรับชมได้เลยค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนี่เดินทางยังไม่มีแปลนเดินทางบ่อยๆเลยช่วงนี้นะคะไปละนะคะอ่าอันนี้นั่นหมายความว่านะคะพี่น้องก็อาจจะไม่นิ่งนะคะอ่าแต่ในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวความเป็นอยู่ดีขึ้นทั้งครอบครัวเลยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนี่อย่างนี้นะคะ The Magician คิดการวางแผนเรื่องอะไรประสบความสำเร็จคิดนะคะซื้อหวยตัวนี้ก็มักจะออกเอาว่าอย่างนั้นค่ะนะคะะวางแผนอะไรลงมือทำเลยนะคะมันเป็นจริงนะคะด้วยสติปัญญาของเรานั่นเองค่ะส่วนลูกค้านะคะออเดอร์เข้ามารัวๆในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะนะเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้าเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีดีหมดนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ดีดีค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อพี่น้องจ้ะขอพี่น้องวันพุธกลางคืนเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีหนึ่งเหรียญเอาไม่ใช่อัศวินเหรียญนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองถึงแม้ว่าจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็มีเงินเข้ามานะคะขึ้นนะคะเงินดีขึ้นนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะและก็เรื่องงานก็สำเร็จโปรเจกต์งานมีในหัวลงมือทำนะคะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าส่วนที่จะต้องทักเตือนก็คือเรื่องของการคิดความหลังคิดย้อนหลังคิดลบนะคะคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วอันนี้นะคะพี่น้องค่ะอย่าคิดนะเดือนเดือนเก่าเดือนมีนาผ่านไปแล้วก็เริ่มเดือนใหม่กันเลยค่ะนะคะเริ่มเดือนใหม่กันเลยค่ะเรื่องเงินมีมีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินเข้ามือนะคะค้าขายมีกำไรนะคะสามารถเก็บเงินได้แล้วและอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะพี่น้องขาไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะนะคะพี่น้องนะและขอให้พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะโชคดีมีเงินเข้าค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะจบเริ่มต้นใหม่บางท่านนะคะอาจจะไม่สบายด้วยนะนี่ตัวตนขึ้นนะหรือไม่ก็หมดเคราะห์ก็ได้นะทำนายแค่เคล็ดหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังยังคงเป็นเรื่องสุขภาพอยู่นะคะใครที่ไม่สบายเรื่องอะไรอยู่มีโรคประจำตัวอะไรอยู่ก็อาจจะหวนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จบไปแล้วก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะคืนดีกันใหม่ได้นะคะเจรจาเข้าเนี่ยนะคะอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้โจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่บางท่านก็ยังเคลียร์งานยังทำงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะทำไปค่ะพี่น้องสู้นะคะงานเข้างานเยอะนี่น่าจะเป็นคุณป้าแดงเนี่ยนะนะคะสำหรับสิบไม้เท้าเนี่ยนะคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะพี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าผ่านค่ะนะคะเริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าดีแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละค่ะใครต้องการเลขหน้าไพ่ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อพี่น้องจ้ะนะคะขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ The Tower ทะเลาะกับใครหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้บ้านแตกบ้านแหกบ้านพังอุบัติเหตุบ้างไหมคะเหตุเกิดในบ้านในช่องนะคะถ้าเกิดขึ้นแล้วโอเคถ้ายังไม่เกิดก็ยังคงระวังอยู่ในวันพรุ่งนี้ระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะถ้าเป็นแบบนี้มินเมว่าจะเป็นแบบนี้พี่น้องวันเสาร์นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปต่อกรกับเขาเพราะเราจะไม่ชนะนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้นแววฟอร์จูนนะคะปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องนะคะพลิกนะดวงมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ Wheel of Fortune นะคะหมุนนะคะติ้วเลยนะคะเป็นไปในทางที่ดีนะคะหนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะตบมือให้กับพี่น้องวันเสาร์ค่ะมีโชคใหญ่เข้ามานะคะแต่พอพูดแบบนี้อ่านตามไพ่นะอย่าไปจัดหนักนะดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะป้าหมอเป็นห่วงนะแต่ไม่พลาดแต่ไม่พลาดนะคะมีเงินเข้ามือแน่มีเงินเข้ามือแน่นะคะเออนะโอเคค่ะพี่น้องค่ะไม่ทำนายมากเจ็บคอเหนื่อยนะคะแล้วก็มันสวยจริงๆค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละเลขนำโชคหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อพี่น้องจ้ะขอพี่น้องวันเสาร์เฮงๆมีเงินเข้ามือโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะโชคลาภนะคะเข้ามือนะคะมีโชครางวัลใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ